สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบอกปลายเบิร์ดสุขูมสุขลนจ้าฝั่งเราฝั่งไทยและผู้ที่อยู่ต่างประเทศนัมเด้อยินดีตอนฮับเขาช่ดสองสาวลาวสาวสวรรค์พิ่ี่จ้ามื่อนีสาวแก้วผ้าหน่องแดงหน่องแววเนาะมาผจญภัยในกรุงเทพพี่พเอ้ยนั่งรถเมื่อยขนาดนั่งเวิรงเลยนะพี่พี่จ้าแต่งแตนปทุมธานี่ผลักพี่พี่ขึ้นรถจากมอชิษ าลงอยู่สะพานตากชิ้นเราไปพีจาเกือบจะมาหาลานซาวเนาะเพิ่อนจะกลับมาอ่านเราพี่จานีครับก็เดินทางตั้งแต่แปดโมงกว่าพีจาตอนนี้สิบโมงแล้วนีครับก็่อนเดินทางมาหอดเพิ่อนแล้วนะพี่จานี่เพิ่อนก็ออกมาหาข้าแล้วเนาะสุดสวัสดิ์เพิ่อยู่สุดสวัสดสิ์ซอยแปดเราไปพีนาะน,นี่เอกาก็ะยางมาหอดแล้วนะจ้าโอ้ยนางรถมือแห้งอยู่พีเลย มาหอดวางผุ่นยู่แล้วเนาะพี่พีจามีเซเว่นด้วยแวะเซเว่นก่อนเนาะยูน้ำแห้งเข้าเซเว่นก่อนเนาะพี่พีเนาะไปหาสื่อของกินก่อนเนาะจ้าจ้าหลังจากเข้าเซเว่นมากระดาชาไทายมาพี่พีจาหอมชุ่มชื้นเมาเบ๊ะเนื้อแห้งพี่จีานี่คือร้านเคยมาหอดแล้ว เดินทางเขาโซยกันเลยเพื่อไปหาลานสาวจ้าโซยเป็นกับขามาเลิกเติมแนละ้วพี่ๆเขาอยู่คงกินก็จะขายหลายขนาดเลยหากินบ่อึดบ่อยาพี่พ่จ้าโซยเนาะวูย่าง,งเขามาใกล้เติม เมยเป็นเมยเป็นได้เมยบ่น้องแว่น้องแดงเมย์เงินเนอะเดินทางแต่แต่อุ้ยฟักแพล่เพล่งงามๆเดินทางเพิ่งห่อนทั้งเมยแต่กระสูเนาะเพิ่งเฮงพอกันเทีหนึ่งพี่เอ้ย ปีหรือสองปีหรือสองปีาะปู่ก็ถือว่าไก่เติบเด้อนี่ริมคลองอคลองเพิ่นครับเขามากขังเขามาเขามากข,ขังในนี่ผนโล่งแน่เนาะป้าป้ากระโดกระเดียดแท้กระโดกระเดียดแท้ป้านะ ตบเบ็ดตบเบ็ดเลยปล่อยปล่อยแสดงต้องให้ปากินปลอยด้องไปครัม้ลรดเาม่กิน่าเมารถไฟฟ้าเมารถเมรถไฟฟ้าบเลมาเมารถเม่ขจอดจอดจึกจอดจึก่นี้ วันนี้หอนแล้วหอวแล้วหอนแล้วเมื่อราวันนี้ปวดข้าแ่นนอนโอ้ยโนทีสุดก็มาหอดพี่น้องเลยโอ้ย่นหาเลย อหอดแล้วอ้าวสบายดี FC ร <oughs> <c oughs> ้านซ้าร้านซ้าข่อยได้นี่นะคุณ <c oughs> ด,ดีขนาดเลยกินดีอยู่ดีออท้องสซซสามีสามีเลีย้ยง่นี้ <c oughs> โอ้ยพี่เอฝกของกินปกอเตรียมไว้หายบ้างหลานข่อยไปตะแพงแหงอะไรดีหมูาบหน้าน,น้าวหน้กันนะ <c oughs> หลาบซี่นตั้มาะอุ้งนะเผื่อาเป็นห้าล้านเผื่อส่งจดทายผูกก็เลยวิวป้าเป็่เตรียมไปหายเผื่อนาของกินโอ้ยอย่ากินไรที่เด้อยังมุยนเราอมาามากร้อเ่าะ่าชเรง้จตงขาสิบห้หัวพวกพี่นี่แล้กันยุหเรืยมันเช่บุเช่บีอะไรนั่นนะตรงขาวของแม่ เห็นตีนมีเราใส่แต่ท้มท่นเห็นกกไว้นร่มยักเนี่ยกำลังตายย่งเิลนไปอ่ะมนจะไรชัวองตอขยังเมือไม่เห็นไม่เห็นของใส่ในกรุงเทพเป็นไรบ้าของเสานกรุงเทพ นอนอยู่ไมได้จะนอยู่แต่ก็ไม่เลือก่ได้ดิเจ้ามานน้ำเปอยแล้วถ้ามันเปียเสียดก็บนน้าอยู่นู้นเทียบอะได้นาะสวัสดสวัสดีเห็นะสามพันอถือกระยาคู่กูอพี่เรื่องถือเรืองแพ่งกกหูน่ะเนาะเขตนอกนะชี้แบบว่าอากาศชิโล่งสวัสดเสวก็เพราะเขาากรุงเทพยนละมันจังเป็นไหนแบบแอออันได้น้ะ

ขขาเศ้าเพราะ่าใไนกินตำหม้อฮุงไปจังค่ายเครื่องหาเหตุบอกคงว่ากินมันออกแล้วเนาะนี่อามามากินน้ำกันเด้อทุกคนเด้อบัดนีเด้อไมาเด้อมาเด้อ จ้านี่ก็เฮ้าสิได้เดินทางกับแล้วหลังจากที่เฮ้ามาเยี่ยมร้านซาว่นชิเมื่อบานเหมืออื่น่อาสร่างลากันเมื่อไรเด้อบบานี้เ้้ออยดีมีแห้งเดรื่อยนเลรอดน่าล่อย่างน่่อ้วกเลยไม่จะพวกเมารลดไปเมื่อเฮาบานี้ พอกันเพื่อนยูซานเลย่าร้านกับอรบรอดแมน่นดีเเงินมาให้ร้านแจกระโดดได้บรแมนได้มาน่งทีโงจากบรอดแกันปีหนึ่งปีไปไปเมื่อมาลิงโกดีไม่ใช่เก็บเองเนื้อหออเนื้อบรอกเก็บไปย่างเกือบพรำนวมาเดอนแสดงดีวะขได้เยหออเช้าเพินนั่นวะเวลาห้องเท้าไม่ให่ได้ว่

ไปเ,หเ,หไมเมื่อบบนี้เอมันเกิดใหม่ๆคัดค้านกับเาคเดี๋ยวงายไปไปเมื่อไยบายโชคดีเดินทางปลอดภัยไปไปเมื่อเพี้ยคือเพี้ยเมื่อคืนแบะเดี๋ยวมาได้จก่นไปช่วยน้ำจุกกรบะไ่แป้ลงกะปุเพราะยากิ่งลงคุนทังลงก็ได้หาหกซังเพื่อเสียนี่เดินทางกับละพีพีเ้ย าคลิปมายามร้านกับ่มียอย่างไรพี่เอ้ยกับสาวแก่ขอจบคลิปใบสมณีน้ำผึ้งพี่เนาะข้นแน่ว่ามากคลิปนี้กับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับจะไข่กดกระดิ่งแงเตือนให้สาวลาวสาวสวรรค์ในเด้อพ่อแม่พี่เนาะขอบคุณคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายคุณไน้ร้าเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า